หน้าพ่อกับหน้าแม่มารวมกันแล้วมันก็จะแดงขึ้น
ไม่ใช่เดี๋ยวดีๆไม่ใช่
<laughs> อย่างนี้ว่าแดงเงี้ย
คือแบบมันหน้าแดงอ่ะมันเห็นรอบๆเป็นแดงๆหมดเลยตอนเนี้ย
อ้าว <laughs> ผมจะรู้ไหม หน้าแดง
จริงเนี่ย
แดงทั้งตัวเลยวะ
มันแดงทั้งหน้าเลยตอนเนี้ยเห็นแดงหมดเลย
ใช่เหรอแต่ผมไม่ได้น้าคุณไม่แดงนะ
ไม่ใช่หน้า
แค่เป็นที่
คือสายตาไม่ใช่หน้าหมายถึงตาตาเราอ่ะเออ
อ๋อ
เออ
คือไงตรงพื้นนี่แดงไหม
คือขอบอ่ะแดงหมดเลยทั้งขอบอ่ะ
อ๋อมันน่าจะเป็นที่แบบสายตาคุณแล้วแหละแล้วเป็นไปไหนอะหมอเบลไปไปส่งผมร้านเชฟหน่อยไป
แล้ว แล้วเราคือใครเนี่ย <laughs> ไม่บอก
ไปหาฉลองจังว่า
อะไร
นั่นแน่
ส่งที่ไหนนะ
เข็มขัด
ไปหาฉลองจังวะไปร้านเชฟปะ
ร้านเชฟ
โอ้ยนานๆเจอที่หมอเบลเดี๋ยวเลี้ยงข้าวไป
แล้วแล้วเราเราชื่ออะไรนะ
ชื่อซันเดย์ครับ
เอา
เลยครับพี่ชาย
ซันเดย์ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเอาเสื้อขาย
พอดีว่าผมเพิ่งเข้าเมืองนะครับผม เราเอาเงินสี่พันนี่มันซื้อรถได้ไหมครับ
ซื้อได้
ได้ได้
และคันไหนนะครับพี่ชาย
ใช่
จะซื้อคันนี้ไม่ได้นะคันนี้ก็รถกระช้า
อ๋อผมผมอยากเอารถมาทำงานนะครับ
ใช่ผม
คนนี้สายเติมอะครับพอที
เทพ
<laughs> ผมพูดเล่นผมพูดเล่นผมพูดเล่น
เทพทูนะครับผม
เออแม่งหมอเบลแม่งเทพทูอ่ะ
คุณคุณตำรวจมีตังค์ให้ผมซื้อรถไหมครับ
เปิดเข็มขัด
เฮ้ยมีอยู่แล้วตำรวจอ่ะบางทีรวยตำรวจบางทีรวยจริงโคตรรวยใช่ตังค์เขาเยอะ
โอ้โห โหพูดงี้เอาเท่าไหร่ครับคุณหมอ
โอ้โหได้รถสักคันมาตั้งทำงานนะครับมาโชว์ก็ได้ครับ
จริง
โห
ขอเข้ามาเจ้า
ขอเขาโชว์
เออแล้วแต่คุณตำรวจจะให้ก็ได้ครับ
คุณรู้ไหมผมขับรถเต่าอยู่ทุกวันเนี้ยก็ไม่มีใครให้เยอะขนาดนั้น
เฮ้ยผมให้เงิน เอ้ยผมให้เงินคุณไปตั้งทุนแล้วคุณเอาไปต่อยอดที่บาคาร่าเชื่อผม
บาคาร่านะครับผม
ไอเดีย
ก็เฮีย
ใช่
ก็แย่แล้วล่ะ
แม่แม่สาวแจกไพ่จะลอกกินหรือเปล่า
แล้วเราแล้วทำไมหน้ากูแดงวะเนี่ย
เอ้ยไม่มีผมได้มาเยอะแล้วผมเพื่อนกัน
โอ้ย
เป็นเจ้าของ
งั้นงั้นคุณงั้นคุณตำรวจเล่นให้เล่นในกำไรเยอะๆแล้วมาให้ผมฟรีไม่ได้เลยผมไม่อยากไปเล่นเอง
เอ้ยโหได้ คุณไอดีอะไรเอ้ยคุณเบอร์อะไรผมติดต่อไป
ผมไม่ชอบเล่นการพนันผมชอบแทงอย่างเดียว
แล้วทำไมเราใส่เสื้อขาดขาดวะเดี๋ยว
เอ้ย แทงอะไร
อ๋อมันก็คาดมันตั้งแต่เอาเมืองนะครับ
โอ้
โอ้โหเสียงเหนือมาจากไหนเนี่ยเรา
ยตายเลย
โอ้ผมสุพรรณนะครับ
สุพรรณ
อ่ะอันนี้คุณตำรวจเบลแล้วครับ
ฮะฮะฮะ
ตำรวจ
ฮะไม่ใช่
กันเนี่ยเรา
ไม่ใช่ตำรวจ
ไม่ใช่นะครับผม
เราจะไปไหนอะเราจะไปไหนอ่ะมาเร็ว
แล้วแล้วแล้วคุณแล้วคุณชื่อชื่อเบลใช่ไหมครับ
คาดเข็มขัด
ให้ผมชื่อเบล
เขาชื่อ
ผมหิวข้าวครับมีข้าวไหม
วัดกระดิ่งชิงเกอร์เบล
ข้าวไม่มีแต่คนข้างๆมี
ขอนะครับจะตายแล้วครับ
โอ้กูอีกแล้วหมอเบลเดอร์ ไอดีเลยครับ
แล้วแล้วคุณฉลามจังไม่มาแล้วครับ
เอ้ารู้จักฉลามจังด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวเป็นใครเป็นใครก่อน
ไอดีแล้วครับไอดีแล้ว
ว่าไม่ดีละใครเนี่ย เริ่มว่าเริ่มไม่ดี เริ่มไม่ดี
เรียบร้อย
เริ่มไม่ดีละ
พอผมถามไอดีอะไร
เรียบร้อยหลับยาไปส่งโรงพยาบาลเลย
เรียบร้อย หลับนะ
พามาด้วยแล้วไปส่งโรงพยาบาลก่อน